สวัสดีครับผมช่างของ Re-Fav ครับมา ตอนนี้ จี เอ็กซ์ ร้อยอัปเดตอีกแล้ว อัปเดตเฟิร์มแวร์กันอีกแล้ว ใครที่เป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ตอนนี้จะเป็น สองจุดศูนย์สอง นะฮะ เห็นเขาบอกว่ามันจะแก้เกี่ยวกับระบบนะถ้าใครมีปัญหาเขาไว้แก้ทุกอย่างประมาณนั้นไม่รู้แก้อะไรในพื้นผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่เรามาอัปเดตกันปะใครยังไม่รู้วิธีอัปเดตเอาอีกทุกรอบเลยเดี๋ยวอัปเดตอะไรใหม่ผมก็จะมาคอยบอกแล้วกันนะอัปเดตกันเลยปะมาวิธีการนะฮะการอัปเดตโอ้เดี๋ยวหน้ามืดหน้ามืดโอเคตรงนี้ วิธีการอัปเดตปิดเครื่องก่อนนะนี่แบกไว้อย่างนี้เลย ปิดเครื่องเสร็จกดคำว่า write ค้างเอาไว้กด write ค้างไว้นี่แล้วก็เปิดเครื่องค้างไว้เลยนะเปิดเครื่องอ่ามันจะเข้าหน้านี้ทันทีเห็นไหมเข้าหน้า connecting นี่จากนั้นเราเอา ยู เอส บี มาเสียบ ก็คือ ยู เอส บี เข้าคอมพิวเตอร์อ๋อโหลดไฟล์ก่อนนะ <laughs> โหลดไฟล์ในคอมพิวเตอร์ก่อนนะสำหรับอัปเดตผมว่าใครเคยอัปเดตก็รู้ละเสียบ ยู เอส บี แล้วก็ต่อคอมพิวเตอร์ได้อ่าอ่ะอันนี้คือขั้นตอนเดี๋ยวพาไปโหลดด้วยไปมาใครยังไม่เคยโหลดเลยนะฮะก็ง่ายๆจริงๆแล้วก็พิมพ์แค่ Boss GX ร้อยเลยก็ได้นะ Boss GX ร้อย Driver นะฮะ Boss GX ร้อย Driver Update อะไรก็ได้นี่นะได้หมดเพื่อให้เข้าหน้าเว็บนั่นแหละไม่มีปัญหาอ่ามันจะเข้าหน้า Support GX ร้อยนะฮะอ่าเข้ามาจะเห็นเลยนะฮะ System Program เป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์สอง อ่าเข้าไปเลยนี่เขาจะบอกนะว่าแก้อะไรไปนะเวอร์ชันใหม่นี่คือเพิ่งออกเดือนนี้เลยไม่รู้ออกวันไหนนะฮะเป็นทุกฟังก์ชันนะไม่รู้นะฮะว่าเขามีอะไรบ้างนะแก้เกี่ยวกับฟังก์ชันกดแล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์ไปซะเรียบร้อยอันนี้ผมโหลดไปแล้วอ่ะอย่าลืมแตกไฟล์ก่อนนะจ๊ะตรงนี้นะฮะอันนี้ผมรวมมาสองตัวเลยไม่เป็นไรแตกไฟล์นี่จากนั้นเราได้ไฟล์พวกนี้มาเดี๋ยวเราก็ copy พวกนี้ไปนะฮะที่เราทำไปเมื่อกี้ก็คือเสียบ ยู เอส บี แล้วนะเราเอา ยู เอส บี เสียบเข้าคอมพิวเตอร์อ่ะเสียบผมต้องเสียบข้างหลังขอเสียบแป๊บหนึ่งจากนั้นหน้าจอมันจะขึ้นไดรฟ์ขึ้นมาก็คือไดรฟ์ว่างเปล่านั่นเองนะไดรฟ์ว่างเปล่าเราก็ไป Copy ที่เราแตกไฟล์ไว้นี่อันนี้หน้านี้นะ Copy มาทั้งหมดเลยปึ๊บ Copy Copy แล้วก็เอาไปวางฮะวางที่ไดรฟ์ที่ว่างเปล่าตรงนี้วาง โอเค จากนั้น ก็ ปิดได้เลย ปิดออก eject drive ออกนะ eject ออกปุ๊บ นี่ อ่าจากนั้นเห็นไหมที่หน้าจอ มันจะวิ่งเอง writing writing อยู่ นี่ก็คือกำลัง อัปเดต เวอร์ชันนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาแก้ฟังก์ชันอะไรนะฮะนี่ ก็เอาจนถึงร้อยอะนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มา เก้าสิบห้า เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เดี๋ยวด้วยดูว่ามันขึ้นว่าอะไรกัน เก้าสิบเก้า นะครับ หนึ่งร้อย แล้วนะฮะ เรียบร้อย อ่าเดี๋ยวรอ complete เสร็จก็ปิดเครื่องได้เลย ไม่ต้องไปสนใจ ยู เอส บี ยู เอส บี ถอดให้หมด นะฮะ กดปิดเครื่อง ปึ๊บ แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่ มาดูกันว่าจะเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์สอง นะขึ้นแล้วนะ สองจุดศูนย์สอง เรียบร้อย มีอะไรเปลี่ยนไปบ้างเรามาดูกันเลย ผมก็ไม่รู้ มีฟังก์ชันอะไรเปลี่ยนไปบ้าง ลองเข้าไปที่เมนูสิ ดูนะ information ยู เอส บี MIDI ไม่มีอะไรเพิ่มเข้ามานะ อ่าที่ผม control สิ เหมือนเดิม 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 ไม่มีอะไร น่าจะมาแก้ฟังก์ชันการใช้งานปกติทั่วไปนะฮะ ก็ไม่มีปัญหาสำหรับใครที่ยังไม่อัปเดตก็ อัปเดตก็แล้วกัน กลับมาเป็นแมนนวลแบบนี้ อืม อันนี้คือเปลี่ยนแบงค์อยู่ อ่า เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนไป อ่า น่าจะแก้ฟังก์ชันอะไรบางอย่าง แต่ว่าเครื่องผมไม่มีปัญหาอะไร โอเค จบ